สวัสดีครับเมื่อนี้ก็ ได้นำ พระปิดตานะครับพระปิดตานะครับ หลวงพ่อคูณนะครับมาให้พี่น้องได้เบิ่ง นะครับได้เบิ่งกันนะครับ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อคูณนะครับ ปีสามแปดนะครับ รุ่นนี้เขาเอิ้นรุ่น กูสร้างเมืองนะครับ สร้างขึ้นมาปีสามแปดนะครับ สวยๆนะครับ สวยงามนะครับ ปีสามแปดนะครับผม เป็นพระปิดตารุ่นกูสร้างเมืองนะครับ ของหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ มันได้จัดทำจัดสร้างขึ้นนะครับผม มือนี้มีโอกาสนะครับก็เลยได้ นำพระมาลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับพร้อมตลับเลยนะครับ อยู่ในตลับปีสามแปดนะครับ สวยหายากนะครับหาเบิ่งยากหาชมยากแล้วนะครับผม ซุมือนี้ก็ ส่วนใหญ่ออกมาหลังๆนี่สิ บ่ได้เป็นพระ เกจิ เพิ่นสร้างเองนะครับ ส่วนใหญ่สิเป็นพระเลียนแบบนะครับหรือว่า จัดทำขึ้นมาเป็นที่ระลึกนะครับ ตัวนี้เป็น พระปิดตานะครับหลวงพ่อคูณนะครับปีสามแปดนะครับตัวนี้นะครับ พร้อมตลับสวยๆเลยนะครับพี่น้อง มีโอกาสก็เลยได้นำมาลงให้พี่น้องได้ ชมกันนะครับ รุ่นนี้เขาเอิ้นรุ่นกูสร้างเมืองนะครับ พร้อมตลับเลยนะครับ อยู่ในตลับ สวยๆของหลวงพ่อคูณเฮาเนี่ยแหละนะครับ เป็นพระปิดตานะครับพระปิดตาจัมโบ้เลยนะครับ ปิดตาใหญ่ ครับผม ครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ